สวัสดีค่ะทุกคน พบกับคุณครูแพทอีกเช่นเคย แน่นอนว่าต้องมีทริคเล็กๆของภาษาอังกฤษมาฝากทุกคนค่ะ วันนี้คุณครูแพทนะคะ จะพาทุกคนไปรู้จัก verb to have ฉบับง่ายๆ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเลยค่ะ Verb to have เป็นได้ทั้งกริยาหลักและกริยาช่วย นอกจากจะแปลว่ามีที่แสดงความเป็นเจ้าของแล้ว ยังสามารถแปลว่ากินได้ด้วยนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ
I have a dog. She has two legs. Tommy has breakfast. They have bikes.
สังเกตเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ verb จะต้องใช้ have I ไม่ได้เป็นพหูพจน์นะคะ แต่ใช้กริยาร่วมกันกับพหูพจน์ค่ะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ verb จะต้องใช้ has ค่ะ แต่ถ้าเราจะปฏิเสธ แน่นอนว่าต้องมี not เข้ามา แต่ not ใส่หลัง have ทันทีไม่ได้นะคะ จึงต้องมี verb to do เข้ามาช่วยด้วยค่ะ
We don't have a computer. He doesn't have any time.
ถ้าเราจะถามโดยใช้ verb to have ก็ไม่ยากเช่นกันค่ะ จะคล้ายกับการพูดปฏิเสธเลยค่ะ คือต้องมี verb to do เข้ามาช่วยอีกแล้วค่ะ
Do you have money? Does it have wings?
ทีนี้เราลองมาดูทอมมี่คุยกับ sister ของเขานะคะ
Do you have a pencil?
No, I don't have a pencil.
Do you have a pen?
Yes, I have a pen.
เห็นไหมคะ verb to have ไม่ยากเลย นอกจากนั้น have ยังอยู่ในสำนวนที่เราคุ้นหูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ have a good time and have a nice day ค่ะ บ๊ายบายค่ะ